สวัสดีค่ะ ร้านนางอิงจบประโคนและนางนอนจบประโคนนะ วันนี้ญาติญาติมาดีใจมากนะคะขอบ
เอามือออก
ทีนี้ก็ วันนี้ พี่สาวคนนี้นะพี่แมว คือพี่คนโต รักน้องที่สุดแล้วก็ ขอบคุณที่มาทำกับข้าวให้น้องนะคะเป็นแม่ครัวอาหารทั้งหมดนี่ฝีมืออย่างนี้เลยค่ะ ถ้าต้องการติดต่อมานะคะ
เจ๊แมว
เจ๊แมว
งานบวชงานแต่ง
งานบวชงานแต่งก็อร่อยมากค่ะอืมอ่านี่ก็ฝีมือพี่แมวทั้งนั้นนะคะ
ขึ้นบ้านใหม่
แล้วก็ผักคือเป็นของของน้องนะจ๊ะ
ผักปลอดสารพิษ
จริงจ้ะ ผัดปลอกสารพิษค่ะผักคะน้าหมูกรอบรสเปรี้ยวแล้วก็บวบผัดบวบรสพริก และไก่นางรองนะคะแล้วก็อันนี้ ต้มปลานางรองค่ะอันนี้ อันนี้ หมูมะขามจ้า หมูจิ้มจุ่มนะคะน้ำจิ้มรสแซ่บ แล้วก็ไข่รสเลิศอ่า น้ำพริกปลาร้าวันนี้ ฝากพี่สาวเทพพี่ชายกรุงเทพนะคะน้องสาวน้องชายด้วยนะคะ ปลาร้า ปลาร้าอร่อยอร่อยที่สุด ค่ะ วันนี้ก็
ข้าวหอมมะลิมีข้าวหอมมะลิด้วยนะ
พี่สาวข้าว ข้าวหอมมะลิก็ปลูกเองนะคะไร้สารหมดเลย ก็ได้รับประทานค่ะอันนี้เราจะช่วยนะคะคุณแม่ครัวและญาติทั้งหลายที่มา ในงานที่ช่วยบุญ บุญวันนี้ สร้างบุญ ขึ้นบ้านใหม่วันนี้ ดีมากมีแต่คนชมว่าบ้านสวยแล้วก็ กับข้าวก็อร่อยทุกอย่าง ก็ กินจนเหลือกินเลยใช้จนพี่สาวผมบ่นว่ามันจะกินอะไรนักหนาเนี่ยไม่เยอะแยะแท้กินไม่หมดคือน้องสาวคนนี้นะอยากให้พี่สาวพี่ชายและญาติญาติทั้งหลายได้กินอิ่มน้ำสำราญก็ได้ ลงไปวาสนาคอยได้ เหลือกินเหลือใช้แบบนี้เลย ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ
ให้
ขอให้รวยรวยทุกคนนะ
รวย
สาธุสาธุ
ขึ้นบ้านใหม่ก็ให้มีโชคมีลาภอยู่กับลูกกับหลานคิดประสงค์สิ่งใดให้ได้มุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการทุกคนเธอ
สาธุสาธุสาธุวันนี้ก็
สาธุ
สาธุวันนี้พี่ชายพี่สาวก็จะกลับบ้านนะแยกย้ายกันไปทำงานเป็นเนาะ
ขอรับ
เดินทางปลอดภัย
ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็โชคดีรวยๆทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ស្រឡាញ់គ្នាតែមិនអាចបានជួបគ្នាបន្តកម្មឬវេរាឲ្យជួបគ្នាដើម្បីបែកឬដល់ពេលអស់ស្នេហ៍ឬក៏មានអ្នកជ្រែកឲ្យចិត្តយើងបែងចែក
ผักไร้สารค่ะคือรับประทานพุทโธค่ะพุทโธ
เนี่ย
ចិត្តឈឺទុំទួ បើយើងជំនះ
นี่ผักสวยๆ
ត្រូវ ស្នេហ៍ដែលគ្មានរូបរាងមិនទៀងទាត់ដូចខ្យល់នាំអំពល់ឈឺដូចគ្នា
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna
អំពើឈឺដូចគ្នាហើយបើយើងស្រឡាញ់គ្នាតែមិនអាចបានជួបគ្នាបន្តកម្មឬវេរាឲ្យជួបគ្នាដើម្បីបែកឬដល់ពេលអស់ស្នេហ៍ឬក៏មានអ្នកជ្រែកឲ្យចិត្តយើងបែងចែករំលែកស្នេហ៍អ្នកដទៃគ្រប់យ៉ាងគ្រាន់តែជាលេសអាចគេចវេះយករួចខ្លួនធាតុពិតចិត្តឈឺផ្ទុំទួនបើយើងជុំនាងត្រូវការស្នេហ៍ដែលគ្មានរូបរាងមិនទៀងទាត់ដូចខ្យល់រឹតនាំចិត្តអំពើរស់ខ្វាយខ្វល់ឈឺដូចគ្នាបញ្ចប់ស្នេហ៍ត្រឹមនឹងស្នេហ៍ដែលគ្មានរូបរាងមិនទៀងទាត់ដូចខ្យល់រឹតនាំចិត្តអំពើរស់ខ្វាយខ្វល់ឈឺដូចគ្នាបញ្ចប់ស្នេហ៍ត្រឹមនឹង
ไร้สารทั้งนั้นนะจ๊ะ เอาฝากพี่น้องนะคะ ฝากพี่ชอนฝากพี่แมว แล้วก็ฝากคนใกล้ๆชิดนะคะ พี่น้องที่รักค่ะ มาขึ้นบ้านใหม่ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักไร้สารนะคะ ใครต้องการนะคะ ติดต่อได้นะคะ ก็ลงผักมีเยอะแยะ กำลังจะ ใครอยากกินก็พุทโธผักไร้สารทั้งนั้นเลยนะ
เครียดเอาหนังสือตาตาทดมาอ่านแล้วสักพักก็ใจเย็นเลย
พันเปอร์เซ็นต์และ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีสารเลยค่ะ ใครติดต่อได้นะคะสั่งซื้อมาเลยนะคะ
อู้ทำไมหนูไม่กินลูก
ส่งถึงที่
กินตลกกิน
ขอทั้งดิน ขอทั้งดินเลยเนี่ยอู้ปลาทูตัวใหญ่